ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ เงินล้นมือสามราศี โบกมือลาความจน เปิดกระเป๋ารับความรวย ดวงมีโชคลาภลอย จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันนะคะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีมังกร ในเดือนนี้ งานเยอะแต่คุณสามารถบริหารจัดการการงานได้เป็นอย่างดี และจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ช่วงนี้จะมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นถึงความสำคัญ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นช่วงที่การงานปังสุดๆ ส่วนการเงินนั้น ช่วงนี้การลงทุนต่างๆ จะได้รับผลตอบแทนที่ดีเกินคาด ซึ่งการเงินไปในทิศทางที่ร่ำรวย และเกิดความราบรื่น มีกินมีใช้ ไม่ขัดสน ส่วนธุรกิจต่างๆที่ดำเนินการอยู่ตอนนี้ สามารถไปได้ไกล มีผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน ช่วงนี้ดวงชะตาพลิกฟื้น จะมีโอกาสร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย อันดับสอง ชาวราศีเมษ ราศีเมษ ดวงการงานมีแนวโน้มที่การงานจะไปได้ไกล ได้ขยับขยายธุรกิจต่างๆ ซึ่งช่วงนี้จะไปในทิศทางที่ราบรื่นขึ้น คุณจะได้รับความยุติธรรมในเรื่องของการงาน รวมไปถึงได้โอกาสและข่าวดีในเรื่องของการงานเข้ามาแบบกระทันหันอีกด้วย และดูเหมือนว่าการงานของคุณ จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีเงินเดือนที่สูงขึ้น ช่วงนี้เตรียมรับทรัพย์ได้เลย จะมีรายรับเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ ใครที่เคยเป็นหนี้เป็นสิน หลังจากนี้หนี้สินหายเกลี้ยง คุณจะได้รับโอกาสทางการเงินเข้ามา เงินทองล้นมือ มีเหลือเก็บเหลือใช้ สำหรับชาวราศีเมษ สุดท้ายนี้ ชาวราศีธนู การงานในเดือนนี้จะมีอิสระในการตัดสินใจเป็นอย่างมาก คุณมีแนวโน้มจะได้รับโอกาสทางการงาน และความไว้เนื้อเชื่อใจ จากผู้หลักผู้ใหญ่ หากคุณเคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หลังจากนี้การติดต่อประสานงานจะเป็นไปได้ด้วยดี เพื่อนร่วมงานเข้าอกเข้าใจ คอยช่วยเหลือเป็นอย่างดี ทำให้งานสำเร็จตามเป้าหมาย ส่วนการเงินจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามา เงินทองล้นมือ จะมีโอกาสได้หยิบยื่นการเงิน หรือมีคนคอยช่วยเหลือ หยิบยื่นโอกาสมาให้ ทำให้ช่วงนี้รายรับสะพัด มีโอกาสนอนนับเงินล้าน มีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหม่ แบบที่ท่านไม่ทันตั้งตัวอีกด้วย ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ